เช้านี้พ่อบูลจะพาไปไหนครับ
ไป ดูที่ฟาร์มหมู
หมูอะไรหมูป่า
หมูป่า
ป่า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 เงา
ผสมพันธุ์ หมูบ้านเราแหละ
มาถึงแล้วถึงแล้ว ฟาร์มหมูป่า ไหนไหนเบิ้งไหนเบิ้งไหน จักโต
3 4 5 6 7 8ตัว
โอ้หมูป่าคือใหญ่แท้
นี่แหละมันผสมพันธุ์เนื้อดิ
บ่อ๋อหมูป่าผสมนะ
หมูป่าผสมพันธุ์หมูเก่าห้องหมูด่างหมูหยังนั่นนะ
นี่นะ
นั่นนั่นนั่น
ใส่ลูกมันนะ
อยู่นี่มัน7 8ตัวบ่6ตัว
ลูกหมูป่าพันธุ์ผสมนะครับ โอ้ยคือเป็นตาหักแท้ <laughs> นี่ ขายไหมครับเนี่ย
ขาย
ขายที่กันเนาะ
ขายขาย
สนใจมาติดต่อได้นะครับ ที่บ้าน
ตัวละ1,000 บาทเนี่ย
ตัวละพันเองนะ
เนี่ยมาเอาไปเลย
อ๋อ
ตอนนี้
ตอนนี้
เอาออก
<laughs> ตัวละพันนะครับ ที่บ้าน ของลุงบุญนะครับ
หน้าร้านมันนี่แหละ
หน้าร้านมันมันโซเฟอร์นี่แหละขายครับขาย
นี่พวกนี้ก็ขายหมดเลย
อ๋อหมูป่าอ๋อนี่พันธุ์ผสมนี่นี่
เออนี่แหละนี่ก็พันธุ์เดียวกันนะนี่ นู่นตัวนี้ มันออกไปนู่นเข้า
อ้าวนั่นก็หมูป่า สนใจมาดูได้นะครับ ที่บ้านโคกเฟือง